ลาวา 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 พวกเรานักรบลาวาสู้บุกฝ่ามา เพื่อเอาชัย นักเตะแดนภูเขาไฟ นักเตะแดนภูเขาไฟ นาเอื้อมือไกลบุรีรัมย์เอฟซี บุรีรัมย์เอฟซี บุรีรัมย์เอฟซี
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สามของรายการเชียร์ไทยไชโยครับ ตอนนี้ผมอยู่ฝั่งกองเชียร์ของบุรีรัมย์ เอฟซีครับไปกันว่าเรากองเชียร์นักรบลาวาเพลิงจะเชียร์สนุกสนานแค่ไหนติดตามได้จากข้างหลังนี้เลยครับ กองเชียร์นักรบลาวาเพลิงบุรีรัมย์ เอฟซีถือเป็นยอดกองเชียร์ที่ขึ้นชื่อแห่งดินแดนอีสานใต้ ทุกนัดที่แข่งบุรีรัมย์ เอฟซีลงฟาดแข้งทั่วทั้งสนามจะเต็มไปด้วยเสื้อสีแสด ธงผืนใหญ่ที่โบกสะบัดแสดงถึงความพร้อมเพรียงของกองเชียร์ ก่อนเกมการแข่งขันเหล่ากองเชียร์บุรีรัมย์ เอฟซีจะลุกขึ้นยืนชูผ้าพันคอร้องเพลงประจำสโมสรเพื่อให้กำลังใจแก่แข้งลาวาเพลิง พอเสียงนกหวีดเป่าเริ่มเกมกองเชียร์ลาวาเพลิงเริ่มบรรเลงเพลงเชียร์อย่างสนุกสนาน เพลงเชียร์ของบุรีรัมย์ถือว่าเป็นสีสันของการเชียร์ฟุตบอลเพราะมีสไตล์ที่เหมาะสมกับชาวอีสาน การเชียร์ของบุรีรัมย์จะมีแกนนำเชียร์เป็นถึงประธานสโมสรคือคุณกรุณาชิดชอบที่จะนำเชียร์เองทุกแมตช์ที่บุรีรัมย์ลงสนามซึ่งแฟนบอลชาวบุรีรัมย์เองรู้สึกประทับใจเพราะกองเชียร์ที่นี่เป็นเหมือนครอบครัว
ทีมบุรีรัมย์ เอฟ ซี เป็นทีมของจังหวัดบุรีรัมย์อย่างแท้จริง แล้วเราเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์เราอยากสนับสนุนให้บุรีรัมย์มีฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ ครั้งแรกเลยนะคะ เราเชียร์ที่สนามเก่าเรารู้สึกตื่นเต้นมากในบรรยากาศครั้งแรกที่เราได้มาเชียร์ แล้วเราก็รู้สึกรักทีมนี้ขึ้นมาทันทีโดยเฉพาะอย่างยิ่งประธานสโมสรบุรีรัมย์ เอฟ ซี นะคะ เป็นคนที่น่ารักมากค่ะ นักฟุตบอลบุรีรัมย์ เอฟ ซี ทุกคนนะคะมาอยู่ที่นี่มีความรักความผูกพันกับกองเชียร์มากเลยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากแข่งเสร็จแล้วเราจะไปทานข้าวด้วยกันนะคะแล้วทุกครั้งก็จะเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะคะของกองเชียร์กับนักเตะแล้วก็อยากให้กองเชียร์บุรีรัมย์ เอฟ ซี นะคะทุกคนที่มาร่วมเชียร์ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับสโมสรแล้วก็นักเตะค่ะแล้วทุกคนก็เชียร์ทีมบุรีรัมย์ เอฟ ซี ด้วยใจรักค่ะบุรีรัมย์ เอฟ ซี สู้
พวกเรานักรบลาวาสู้บุกป่ามา
แฟนคลับลาวาเพลิงเชียร์มันได้ใจลุ้นกับทีมไปทุกจังหวะ หากได้ฟรีคิกหรือลูกเตะมุมที่ลุ้นประตูได้ แฟนคลับจะพร้อมใจร่ายมนต์เสกคาถาให้ทีมยิงบอลเข้าประตูไปให้ได้ กองเชียร์บุรีรัมย์ เอฟ ซี มีกันทุกเพศทุกวัยตั้งแต่เด็กเล็กวัยรุ่นหนุ่มสาว รวมทั้งป้าๆเหล่านี้ที่ออกลีลาท่าทางการเชียร์ได้คึกครื้นกันน่าดู
ใจรักค่ะใจรัก ก็มาอยู่แถวนี้แหละค่ะ สนุกค่ะ
สีสันอีกอย่างของกองเชียร์ลาวาเพลิงคือกลุ่มสาวประเภทสองที่แต่งหน้าแต่งตาเข้ามาเชียร์ทุกแมตช์การแข่งขันซึ่งเป็นอย่างนี้มาปีกว่าๆแล้ว ด้านการนำเชียร์บุรีรัมย์กล่าวถึงเอกลักษณ์การเชียร์ของชาวบุรีรัมย์ว่าคือทุกคนจะร่วมมือร่วมใจกันเชียร์บุรีรัมย์อย่างเต็มที่ ในบ้านหรือว่านอกบ้าน
อ๋อทีเด็ดของเราเหรอครับคือไม่ว่าในบ้านนอกบ้านของเราก็จะมีทีเด็ดทุกทีคือจะมีสีสันของการแต่งตัวของลูกเล่นของกองเชียร์เนี่ยเราจะพร้อมเพรียงกันมากเพียงแต่ว่าในบ้านนี่เราจะมีเราจะมีกองเชียร์เราเยอะหน่อย คือคนในพื้นที่ก็จะเยอะหน่อยครับก็ก็จะเชียร์เต็มที่ แต่ถ้าเป็นนอกบ้านก็น้อยหน่อยก็คือความมันก็ความดังอาจจะน้อยหน่อยแต่ แต่ลูกเล่นเพลงร้องเพลงเป็นเม็ดเล่ไม่มีหยุดเนี่ยมีตลอดทุกแมตช์ครับผม
ฝากอะไรถึงกองเชียร์ชาวบุรีรัมย์หน่อยครับผม
ก็ฝากอยากให้ช่วยกันเชียร์บุรีรัมย์เยอะหน่อยครับเพื่อจะได้ขึ้นไทยพรีเมียร์ลีกเหมือนกันครับจะได้เจอกันในไทยพรีเมียร์ลีกครับ เราจะต้องเป็น มหาอำนาจทางฟุตบอลของประเทศไทยครับ
แม้คู่แข่งจะทำประตูได้ก่อนแต่กองเชียร์ก็ยังมั่นใจว่าทีมพวกเขาจะกลับมาได้ และได้ตะโกนส่งเสียงเชียร์นักเตะตลอดเวลา และเวลาที่แฟนบอลบุรีรัมย์รอคอยก็เป็นจริงเมื่อศูนย์หน้าชาวบราซิลดักลาสกาโดโซซัดบอลเข้าไปในตะข่ายเสียงเฮก็ดังกระหึ่มขึ้นมาทันที นอกจากนี้ยังร้องเพลงให้กองเชียร์ทีมเยือนฟังเพื่อบอกว่าบุรีรัมย์เก่งสุดยอดกับเพลงที่มีชื่อว่าบุรีรัมย์โคตรเก่ง อีกอย่างที่หลายคนสงสัยทุกที่ที่มีบุรีรัมย์จะมีประโยคเด็ดคือกูรักมึงว่ะซึ่งหลายคนอาจมองว่าเป็นคำที่ไม่สุภาพแต่คุณกรุณาชิดชอบประธานเชียร์และประธานสโมสรบุรีรัมย์บอกว่าเป็นการแสดงความรักที่มีต่อทีมผ่านประโยคเด็ดนี้
จริงๆแล้วเนี่ยกูรักมึงหวานนี่ก็คือ ไม่จริงๆไม่ได้มีอะไรแอบแฝงอะไรเลยก็คือก็คือกูรักมึงจริงๆก็คือเหมือน I love you ฉันรักคุณแต่เพียงให้มัน ให้มันดู เล้าใจแค่นั้นเองนะคะกู love บุรีรัมย์กูรักมึงหรืออะไรแล้วแต่เนี่ยอยากจะ ฝาก ผู้คนทั่วไปทุกคนเข้าใจว่า ถ้าเราวางตัวทำใจให้เป็นกลางได้ถามว่า คนไทยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยของประเทศเอาแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณพูดกูมึงกันหรือเปล่าถ้าคุณทำใจรับได้ว่าที่บ้านคุณก็พูดนะที่ทำงานคุณก็พูดหรือแม้กระทั่งคุณครูในโรงเรียนก็พูดกันแค่นี้จบ
สิ้นเสียงนกหวีดหมดเวลาการแข่งขันเหล่านักเตะจะเดินมาขอบคุณกองเชียร์ทุกครั้งที่ลงสนาม หมดเวลาการแข่งขันครับผลปรากฏว่าบุรีรัมย์ เอฟ ซี เปิดบ้านเสมอปตทระยองไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับและหลังเกมจบการแข่งขันครับนักเตะของบุรีรัมย์ เอฟ ซี จะเดินมาขอบคุณกองเชียร์ที่ให้กำลังใจพวกเขาตลอด เก้าสิบ นาทีทิ้งท้ายบรรยากาศไปด้วยการร้องเพลงของเรามีเราของบุรีรัมย์ เอฟ ซี ครับวันนี้หมดเวลาของเชียร์ไทยไชโยแล้วครับวันนี้สวัสดีครับ